เกอไต้ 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 ข้าให้เอาเสื้อผ้าไปให้อาปาไห่ทำไมถึงนานนักล่ะมันนั่งอยู่นี่เองเกิดอะไรขึ้น
องค์หญิง
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงร้องไห้
ไม่มีอะไร ชุดของข้ามันเลอะ ก็เลยมาล้างน้ำนะ
ชุดเลอะหมดเลย รอยมันมาจากไหนน่ะ อ๋อไม่เป็นไรถ้าเกิดซักไม่ออกเดี๋ยวข้าให้คนเอามาให้ใหม่พรุ่งนี้
องค์หญิง บนโลกนี้มีแค่องค์หญิงที่ดูแลสาวใช้
นี่โถเอ้ยเจ้าร้องไห้ทำไมเนี่ย
<laughs> องค์หญิง ข้ารับใช้องค์หญิงมาตั้งแต่9 ขวบ องค์หญิงไม่เคยทำร้ายข้า ไม่เคยพูดไม่ดีกับข้าเลย ข้า
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ บอกข้ามาตามตรงใครทำแบบนี้กับเจ้า
องค์หญิง ได้โปรดอย่าถามเลย
ก่อนหน้านี้เจ้าไปที่ตำหนักอาปาไห่ อาปาไห่ทำร้ายเจ้าเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
แล้วใครทำเจ้าล่ะ ถ้าเจ้าไม่บอกข้าข้าจะไปถามอาปาไห่
องค์หญิงองค์หญิงอย่าไป หมึกพวกนี้มาจากต้าฝูจิ้น
ต้าฝูจิ้น นางทำแบบนี้ทำไม
องค์หญิงเองก็รู้ดี ว่าพ่อของข้าเป็นลุงของปู้จ้านไทผัวเก้อตัวเป้ย
ใช่ เรื่องนี้เจ้าเคยบอก
ต้าฝูจิ้นให้คนไปสืบ จนรู้ว่าอาปาไห่ เป็นหลานของข้าเอง
ฮะ
และหัวหน้าเผ่าอูลาปู้จ้านไท ก็เป็นญาติกับข้า
ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเป็นญาติกับอาปาไห่ สวรรค์ช่างไม่มีตา อาปาไห่ได้ดิบได้ดีดูเจ้าสิ ต้องมาเป็นสาวรับใช้ข้า
องค์หญิงอย่าพูดแบบนี้ตลอดหลายปีองค์หญิงดูแลสาวใช้เหมือนครอบครัวข้าโชคดีเหลือเกิน
เอาล่ะเกอใต้ ไม่ต้องกลัว บอกข้ามาว่ามันเกิดอะไรขึ้น